เคลื่อนไหวถึงผู้จัดการเบลล่า ราณีโพสต์ไอจีสตอรี่พร้อมแท็กไปหาเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังออกมาเปิดใจภาพหลุดสาวใหม่ สเตตัสรักแฮปปี้เรียกว่าตอนนี้หัวใจของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นสีชมพูแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวออกมายอมรับว่าได้เลิกลากับอดีตแฟนสาวเบลล่าที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปีแล้ว และได้ move on ศึกษาดูใจกับสาวนอกวงการ ซึ่งต่อมากลับมีภาพหลุดหนุ่มเวียร์กับสาวสวยหมวยผมสั้นคนหนึ่งทำเอาหลายคนสงสัยว่าใช่หวานใจคนใหม่หรือเปล่า กระทั่งเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาเปิดใจ ว่าภาพหลุดกับสาวหมวยผมสั้นเห็นยังไงก็อย่างนั้น ซึ่งสเตตัสรักครั้งใหม่แฮปปี้มากและไม่คิดหลบซ่อน แต่ขอความเป็นส่วนตัวให้ฝ่ายหญิงด้วย เพราะเขาไม่ใช่คนสาธารณะ และห่วงฝ่ายหญิงถูกเปิดวาร์ป ซึ่งหลังจากที่เวียร์เปิดใจถึงความรักครั้งใหม่ ด้าน IG Story ของผู้จัดการของสาวเบลล่า ราณีโพสต์ภาพของพี่เวียร์ในงานแถลงข่าว พร้อมแท็กไปหา IG ของเวียร์ เรียกว่าถือเป็นมิตรภาพดีๆ ระหว่างเวียร์กับผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่า แม้ว่าสถานะของเบลล่าและเวียร์จะเปลี่ยนเป็นพี่น้องด้วยเหตุผลส่วนตัว แต่ทั้งคู่ก็มีความรักและความหวังดีให้กันในฐานะพี่น้องเสมอ